ดีครับคุณยายพรครับ
สวัสดีจ้ะ
โอ้โหนี่คุณยายติดต่อมาออกรายการกับเราเรื่องอะไรครับคุณยาย
ยายจะมาตามหารักแท้ลูก
ตามหารักแท้แล้วปีนี้ยายคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
จ้ะ เจ็ดสิบแปด
โอ้โหขออนุญาตนะคุณยายอายุก็ถือว่าเยอะแล้วนะทำไมยังต้องตามหารักแท้อยู่ครับคุณยาย
ยายเหงา
อืมเหรอครับ
อยู่คนเดียวก็ อยากจะมีใครทุกคนมึงมาอยู่ข้างๆ
เอาแล้วก่อนหน้านี้คุณยายมีแฟนไหมมีมีคุณตาไหมอ่ะ โอ้ถึงขนาดนับนิ้วเลยฮะ
ก็ประมาณ เก็บแปดคนนะลูก
โอ้แสดงว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนขี้เหงามากๆเลยนะครับผมสเปคของคุณยายมีอะไรบ้างครับบอกพวกเราหน่อยครับ
ยายขอเป็นประมาณผู้ชายแท้นะลูกนะ
อืมชายแท้นะครับ
สูงไม่ต่ำกว่าร้อยแปดสิบห้า
โอ้โห
ก็เล่นกล้ามหน่อยก็จะดีนะลูกนะเงินเดือนขั้นต่ำมีต่ำกว่าสามหมื่นยายไม่เอาก็ไม่มีอะไรมากอะอีกสักอย่างคือถ้าสูงยาวขาวตีตาหยีใส่แว่นแบบยายนี่ก็จะไปพิจารณาเป็นพิเศษใครที่สเปคไม่ตรงตามนี้ยายตัดทิ้งเลยนะคะ
เขาน่าจะตัดยายมากกว่านะครับยายตัดเขาเนาะ เอ้าก็ใครสนใจนะครับอยากลงทุนระยะสั้นนะครับเพราะอีกไม่นานยายก็คงจะจะมีความสุขแล้วนะครับเป็นการลงทุนระยะสั้นแต่ได้ผลประกอบการระยะยาวนะครับ
ฝากนิดนึง
สนใจครับ
ยายมีที่อยู่นิดหน่อย
อ๋อที่ไหนฮะคุณยาย
เส้นบางนาตราดนะ
ตรงไหนฮะ
อีกสองกิโลถึงจังหวัดตราดนะ
ใคร รู้ข่าวนี้แล้วก็รีบโทรหาคุณยายนะใช่ไหมครับ
ได้เลย
อ่ะขอบคุณมากครับวันนี้ที่คุณยายได้มาพูดคุยกับเรานะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วันนี้จ้ะ